ครับ เราจะมาสาธิตวิธีการใช้งานเครื่อง NBK ZL1000 นะครับ เมื่อเราประกอบเครื่องตามคู่มือการประกอบเสร็จแล้ว ให้เราตั้งค่าความร้อนและความเร็วลม ให้เป็นไปตามค่าที่แนะนำสำหรับพลาสติกกันกระแทกในแต่ละขนาด ซึ่งขนาดที่แสดงอยู่นี้ควรใช้ที่ค่า 6 และ 9 ตามลำดับ หลังจากนั้นสามารถกดปุ่มเริ่มได้เลย พลาสติกก็จะทยอยไหลออกมาจากเครื่อง พลาสติกจะมีรอยปรุระหว่างชิ้นบับเบิ้ลซึ่งทำให้สะดวกและประหยัดในเวลาแพ็คสินค้าเมื่อเทียบกับการใช้กันกระแทกแบบเก่าซึ่งต้องใช้กรรไกรตัด บับเบิ้ลพลาสติกที่ได้จะมีความแข็งแรงและรับแรงกระแทกได้ดี หากได้ทำการตั้งค่าไว้อย่างถูกต้องแล้ว หากต้องการเปลี่ยนไปทำพลาสติกกันกระแทกขนาดอื่น จะต้องทำการตั้งค่าระดับความร้อนและความแรงลมให้เหมาะสมกับขนาดที่ต้องการใช้อีกครั้ง ซึ่งจะเห็นได้ว่าขนาดที่แสดงอยู่นี้ ควรใช้ค่า 5 และ 3 ตามลำดับ เครื่องรุ่นนี้มาพร้อมกับประกัน 1 ปี และร้านยินดีให้บริการดูแลซ่อมบำรุงเครื่องให้ตลอดอายุการใช้งาน สนใจติดต่อตามรายละเอียดใต้คลิปได้เลยครับ